เผื่อมัน
ไหนเนี่ย
นี่ครับ เผื่อมันผิดสเปคแล้วมันไม่ถูกต้องเราจะได้คืนได้ใช่ไหมต้องใส่มาตรฐาน
คนนี้ย้ายมา ไปรักษาการสจสิงห์บุรี
ดูนะครับชัวร์ครับ
คนไหนเนี่ยคนนี้เนี่ยเหมือนนี่ย้ายมานี่มาเนี่ย นี่ย้ายมานี่มาเนี่ย
อุ๊ย
เข้าใจไหมเข้าใจ แต่ไอ้ข้างล่างไม่รู้ว่ามันคือยังไง
จะกลับไปยังวะ
วันนี้มาอธิบายหน่อยน้องฟังหน่อยสิ
อธิบายเรื่อง
มานะ
ตามนะ
มานะ
เรื่องคำสั่ง EOC นั่นแหละตามทำตามนั่นแหละ
ไม่ใช่ครับ นี่ ไม่เข้าใจ นี่คืออะไรเข้าใจกันถูกไหมเนี่ย
ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
นี่คืออะไรนี่คือจากยโสใช่ไหม อ๋อเอาทำไมต่อ
เนาะเบอร์ 37
อ๋อจากสิงห์บุรีมานี่ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวนะ
อือฮึ
ไม่ใช่นี่ ไอ้นี่บอกแขกแดนลาบ ลาบร้อยเอ็ดลาบยโส ที่ชอบเลย
เบอร์37
ดีนะไม่มีลาบเป็ดทองอยู่ด้วย
แต่เขาสายอีสาน
เรียกกันมานะเนี่ย
เบอร์37ถูกต้องไหมถูก
ใช่ไหม
ถูกต้องไหม
อ๋อนี่
อยู่ตรงไหนวะ
กินก่อนกลับบ้านพวกเรา
ไม่มีเบอร์บอกวะแต่มันมีที่กล่อง
อือฮึ
ใช่ไหม
อือฮึ
นี่นะเบอร์37ใช่ไหม
อือฮึ
ยูโร37โอเคนะ